มาดูจังหวะของลุงนกเสิร์ฟบ้างนะครับลุงนกทำยังไงครับ
7-11
ทิ่มไปครับเด็กวัยรุ่นอำนาจยกครับ เตะหายครับโอ้โหสดจริง
เอาอีกแล้ว รับก๋วยจับเซาะกาวอีกหนึ่งถ้วย
สดมาก อำนาจยกมานะครับเสิร์ฟมาครับลุงกิ่งเปิดครับลุงนกยกครับลุงกิ่งทำยังไงกิ่งทำยังไง กิ่งทำยังไงเตะหายครับโอ้โหลุงนี่ครับสุดยอดครับ นี่ครับวัยรุ่นยุค90นะครับลุงนกกับลุงกิ่งนะครับ นี่ครับลุงนกจะเสิร์ฟนะครับลุงนกเสิร์ฟไปครับโยงไหมครับ โตอำนาจยกหนึ่งครับโตอำนาจเตะหายครับโอ้โหวัยรุ่นมันสดจริงครับ มาชมอีกมุมนะครับของวัยรุ่นอำนาจครับจะเสิร์ฟมาครับ วัยรุ่นอำนาจโยงมาครับลุงกิ่งเปิดหนึ่งครับลุงนกทำยังไงลุงนกยกไปครับลุงกิ่งเตะครับลุงกิ่งเตะลุงกิ่ง เตะหายครับโหยังสดอยู่นะครับลุงกิ่งครับในวัย13 ปีนะครับ นี่ครับร่างกายสมบูรณ์มากครับ 7-11นะครับลุงนกจะเสิร์ฟนะครับลุงนกเสิร์ฟไปครับทิ่มไปครับตัวยกเปิดหนึ่งครับยกครับตัวเตะตัวเตะ ตัวเตะครับ หายครับโอ้โห มันสดจริงๆเลยวัยรุ่นคนนี้นี่ วัยรุ่นอำนาจนะครับสดมากนะครับ พบกับวัยรุ่นยุค90นะครับ นี่คือว่าแบกนะครับถ้าเป็นมวยก็คือว่าแบกครับ วัยรุ่นอำนาจนะครับเสิร์ฟมาครับโยงมาครับมาหาลุงกิ่งเปิดครับลุงนกยกครับลุงกิ่งทำไงลูกเรียบร้อยยังไงลูกเรียบร้อยครับโอ้โหลุงกิ่งครับยังคอนเทนต์ตัวเองได้อยู่นะครับโอ้โห ลุงกิ่งนะครับนี่ครับในวัย13 ปีนะครับลุงกิ่งครับ8-11ครับลุงนกถอยหลัง1 ก้าวครับลุงนกทิ่มไปครับ อำนาจยกครับเตะยกครับเตะหายยกครับ เตะยกครับเตะหายครับโอ้โห ลุงนกนะครับ ลุงนกครับลุงนกลูกเสือครับ อายาพิษมาแล้วครับตัดไปครับ ไปรุ่นอำนาจครับเตะหายครับโอ้โหลุงนี่ครับ เบียร์ครับ อันนี้ไม่ใช่เบียร์นะนี่น้ำเขียวนะครับ11-8นะครับแต้มเดียวเกมนะครับวัยรุ่นอำนาจจะเสิร์ฟนะครับฝ่ายลุงนกจะเป็นฝ่ายรับเอ้ยตัดมาลูกนี้ลุงนกยกหนึ่งครับลุงนกยกไปครับ ลุงกิ่งเฮ้ยเกียวเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยติดเกี่ยวสองรอบโอ้โหลูกนี้ครับติดเกี่ยวสองรอบครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ